ขึ้นที่เนปาลกันบ้างนะคะ เขาก็เอาตัวอย่างของเชื้อค่ะ เอามาถอดรหัส ปรากฏว่าพบว่าเป็นสายพันธุ์เดลต้า B16172 ที่เดิมมีการกลายพันธุ์ในตำแหน่งสำคัญสำคัญบนโปรตีนสไปค์หลายตำแหน่งเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น D614G การกลายพันธุ์ตำแหน่งนี้เนี่ยเชื่อว่าทำให้ไวรัสมันแพร่กระจายได้ไวขึ้น แล้วก็ยังมีตำแหน่ง P681R ที่เกิดการกลายพันธุ์ตำแหน่งนี้ก็เชื่อว่าทำให้ไวรัสมันถูกตัดโดยเอนไซม์ในเซลล์แล้วก็เข้าสู่เซลล์ได้ง่ายขึ้นไปอีกค่ะ นอกจากนี้ยังมีการกลายพันธุ์ที่ตำแหน่ง L452R ซึ่งเชื่อว่าจะช่วยให้ไวรัสจับกับโปรตีนตัวรับได้ดีขึ้น แถมยังหนีการจับกับแอนติบอดีในร่างกายด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็พบการกลายพันธุ์ที่ตำแหน่ง T478K ค่ะ คือทำให้ไวรัสนั้นใช้จับโปรตีนตัวรับส่งผลเรื่องของการหนีภูมิคุ้มกันได้ดีไปอีกนะคะ นอกจากนี้ก็ยังไปเจอการขาดหายไปของกรดอะมิโนอีก 2 ตำแหน่งค่ะ ก็คือ 157 กับ 158 ซึ่งก็มักจะพบในไวรัสที่หนีภูมิคุ้มกันได้ แล้วก็จะกลับมาติดเชื้อเพิ่มได้อีกนะคะ แต่ที่เพิ่มเติมเข้าไปอีกจากสายพันธุ์อื่นๆ ก็คือว่ามันเกิดการ mutation ที่ตำแหน่ง 417 จาก K ไลซินเปลี่ยนไปเป็น N แอสพาราจีนเรียกว่า K417N ค่ะ ซึ่ง K417N ที่ว่านี้เป็น hotspot ที่พบได้ในสายพันธุ์แอฟริกาใต้หรือว่าเบต้าที่ขึ้นชื่อเรื่องของการหนีภูมิทำให้เชื้อไวรัสเกาะติดกับเซลล์ของมนุษย์ได้แน่นขึ้นนะคะ ทางกระทรวงสาธารณสุขของอังกฤษเนี่ยเขาไปตรวจพบไวรัสสายพันธุ์เดลต้าที่มันเป็นการกลายพันธุ์ย่อย เป็นสายพันธุ์เนปาล K417N ค่ะ ติดเชื้อไปแล้วตอนนี้ 23 คนด้วยกัน ก็อยู่ระหว่างการจับตากันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะท่ามกลางความกังวลใจในการเจรจาเปิดพรมแดนกับหลายประเทศกันในช่วงนี้ เพราะว่าสายพันธุ์เนปาลที่ว่านี้เริ่มจะตรวจพบแล้วในหลายประเทศละค่ะ ทั้งโปรตุเกสสหรัฐอเมริกา อินเดียเองรวมไปถึงญี่ปุ่นด้วย โดยเอาเฉพาะในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ อังกฤษซึ่งเป็นประเทศที่เข้ารับการฉีดวัคซีนไปแล้วเกิน 60% ด้วยซ้ำไป ปรากฏว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่อีกจำนวน 7,540 ราย แต่ว่าตัวเลขนี้ถือเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดเลยค่ะ ถ้านับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่เขาสามารถควบคุมการระบาดได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้ยอดรวมติดเชื้อที่อังกฤษตอนนี้ขยับขึ้นมาอยู่ที่ 4,535,754 คน แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นการติดเชื้อของไวรัสสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยแหละค่ะ มากถึง 70% เลยทีเดียวค่ะ
ทีนี้ในส่วนของไทยเองนะครับนายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็บอกนะครับว่าตอนนี้ไทยได้เฝ้าระวังการเปลี่ยนแปลงของเชื้อโควิด -19 ในประเทศ ซึ่งจากการไปสุ่มตรวจตั้งแต่เมื่อเดือนเมษายนจนถึงเดือนนี้เดือนมิถุนายนจำนวนตัวอย่าง 1,185 คน ปรากฏว่าพบเชื้อสายพันธุ์อัลฟาหรือสายพันธุ์อังกฤษมากที่สุดในประเทศไทย มีอยู่ 3,703 คนจากกลุ่มตัวอย่างนะครับ คิดเป็นร้อยละ 88 รองลงมาก็คือสายพันธุ์เดลต้าหรือว่าสายพันธุ์อินเดียจำนวน 348 คน